เอาแหละวันนี้มาทำฟาร์มนะ วันนี้มาทำฟาร์มนะ เรียกว่าทำนาแล้วแหละวันนี้มาเกี่ยวข้าวนะ พอดี อันนี้ไม่มี mod นะ ถามว่าทำไมไม่มี mod นะพอดีว่าลง mod ไม่เป็นนะปัญหานะ ปัญหาก็คือลง mod ไม่เป็นนะ ไม่ใช่เพราะอะไรหรอกนะที่ map นี้มันไม่มี mod นะลงไม่เป็นนะ โอเคเราได้ข้าวมานะ แต่ต้องไปดั้มที่แจกจ่ายนะ อย่าทำแบบนั้นนะเดี๋ยวผีก็อาฆาตหรอก <laughs> ก็แค่ล้อเล่นนะจริงเหรอ ไปลั่นเปิดกันนะ หาโคดามเลย มึงก็ขับรถชนจริงๆหรอก นี่วิธีไปแบบเป๊ะๆนะ ไปนะเพื่อนคู่ซีคู่ใจนะ What the fuck What the fuck บักหาโคดามเงยเดี๋ยวมึงก็ตกถนนจริงๆหรอก ฮะแม่กูไม่ตกถนนหรอก เออมากำลังลากรถบรรทุกอยู่แกล้งแม่ดีกว่าแม่ครับรถจะชนแล้วบ้าบักหาโคดามเงย ถ้าแม่หัวใจวายขึ้นมาลูกจะทำไง ว่าเป็นอย่างเกิดยังไงขึ้น เดี๋ยวต้องเกี่ยวข้าวให้เสร็จนะแล้วก็เอา ไปบริจาคแจกจ่ายนะแล้วก็เอาเงินมาซื้อรถนะแล้วก็ตามด้วย นะไปนั่นแหละก็เกี่ยวข้าวกันต่อนะทำนากันต่อนะ ไปนะไปเกี่ยวข้าวต่อนะ แบะ เต็มหน้าเลย วันนี้ไม่ต้องจ้างคนแล้วนะ จ้างไปก็เสียเงินเปล่าๆนะ เดี๋ยวสลับรถกัน เดี๋ยวไปนี่ก่อนนะดำ ถ้าเกิดเป็นรถพ่วงลงมอดนะถ้าเกิดเป็นลงมอดรถพ่วงเนี่ยรถพ่วงนะโอ้โหรออีกยาวนะเพราะมันเป็นกระบะใหญ่นะ แต่นี่มันเป็นกระบะเล็กนะไอ้รถที่มันให้มาเนี่ยมันเป็นกระบะเล็กนะมันเลยไม่ค่อยมันเรียกไงมันเลยจะไม่ค่อยจะเรียกไง จะได้ง่ายๆนะแค่ 2-3 นาทีก็เต็มกระบะแล้วนะแต่ถ้าเกิดเป็นกระบะพ่วงลงมอดเนี่ยเกี่ยวโหต้องรอประมาณ2 ชั่วโมงนะ อาจจะเต็มกระบะนะ ไปเกี่ยวข้าวกันนะ จะเป็นชาวนาแล้วก็ต้องเกี่ยวข้าวนะ เจอคนหายไปไหนวะ ถ้าเกิดเสียงเครื่องยนต์รถเกี่ยวข้าวดังไปขออภัยด้วยนะ
บอกไม่ให้ลงคลิปไง มึงเลิกอย่างนี้นะ